ช่วง ติวรักเต็มร้อย สนับสนุนโดย AJ DVD Home Theater และคาราโอเกะ
ติวรักเต็มร้อยในคืนนี้นะคะคุณผู้ชมที่มีข้อสงสัยหรือกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเลยนะคะเพราะว่าวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญมาตอบคำถามของคุณผู้ชมทุกๆข้อสงสัยเลยค่ะกับคุณหมอวัชระพุ่มประดิษฐ์นะคะผู้เชี่ยวชาญอายุรแพทย์สาขาโรคติดเชื้อค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ เริ่มกันที่คำถามแรกเลยที่ส่งมาถามเราทาง Facebook ถามมาว่าอยากทราบว่าผู้หญิงที่เป็นหูดที่เท้าคล้ายกับหูดหงอนไก่ เวลาที่รักษาที่เท้าเสร็จแล้วเนี่ยก็ขึ้นมาเป็นที่อวัยวะเพศค่ะมันเกี่ยวข้องกันไหมคะถ้ารักษาหายแล้วเวลามีเพศสัมพันธ์กันจะเป็นอีกได้หรือเปล่าคะแล้วก็คนอื่นก็จะติดจากเราได้ด้วยหรือเปล่าค่ะ
หูดหงอนไก่นี่เป็นการติดเชื้อไวรัส
ค่ะ
ชนิดหนึ่งนะครับที่มันติดมาในตัวของเราแล้วมันทำให้เกิดเป็นหูดคือส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ไอ้ผิวมันจะคล้ายๆหงอนไก่มันจะแบบขรุขระนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็มีหลายแบบนะครับบางอันก็คือเรียบๆบางอันก็กลมนะครับหูดหงอนไก่ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ที่อวัยวะเพศเท่านั้นสามารถที่จะเป็นที่ส่วนอื่นของร่างกายด้วยนะครับที่เท้า
ค่ะ ค่ะ ที่ไหนได้บ้างคะเท้า
ได้ทุกจุดเลยเหรอ
ได้ครับหน้าก็ได้นะ
ก็ได้ โอ้โหทั่วตัว
ฮะมือก็ได้ไวรัสมันก็ไปได้
ครับ
อ๋อ
เมื่อไวรัสไปได้หุ่นก็ไปได้เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยหูดหงอนไก่เนี่ยนะส่วนใหญ่แล้วเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์แต่ว่า
ค่ะ ส่วนใหญ่
ถ้ามือจับกัน
ค่ะ
หรือว่าไปโดนกันแบบนี้เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะการสัมผัสก็เกิดได้
อ๋อ
อ๋อ
เชื้อไวรัสหูดหงอนไก่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า HPV
ค่ะ
Human Papilloma Virus เนี่ย
อืม
มันมีหลายสายพันธุ์มากมายเลยสัก 150 สายพันธุ์แล้วมั้งครับ
ค่ะ โอ
แต่ว่าสายพันธุ์ที่ทำให้เกิดหูดเนี่ยก็ส่วนใหญ่ๆก็จะเป็นสายพันธุ์6กับ11นี่นะแต่ว่าข้อที่น่าสนใจอะไรรู้ไหมคุณโน้ตก็คือว่ามันมี
้ ค่ะ ค่ะ
ไวรัส HPV ที่ทำให้เกิดหูดหงอนไก่เนี่ยนะฮะบางสายพันธุ์นั้นสามารถจะทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกในผู้หญิงได้โดยเฉพาะ
ค่ะ โอ้
สายพันธุ์ที่ 16 กับ 18 โอกาสที่จะเป็นมะเร็งเนี่ยมีสูงเราจะต้องไปการทำการตรวจที่อวัยวะเพศก็คือที่ปากมดลูกของผู้หญิงว่าติดเชื้อ 16 หรือ 18 หรือเปล่า เพราะถ้าติดเชื้อเนี่ยเราสามารถจะหยุดยั้งมันก่อนที่จะกลายเป็นมะเร็งได้
ค่ะ มะเร็ง
เราต้องตรวจภายในครับแล้วเราก็เอาเซลล์หรือว่าเอาเนื้อเยื่อในช่องคลอดเนี่ยนะครับไม่เจ็บนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็เอาไปตรวจใช้เวลาประมาณ1อาทิตย์เนี่ยเราก็จะตอบได้นะครับว่ามันเสี่ยงหรือเปล่าต่อการเป็นมะเร็งส่วนถ้าเป็นหูดเฉยๆบนผิวหนังหรือว่าที่อวัยวะเพศเนี่ยเราก็มีวิธีการรักษาหลายอย่างนะ
ค่ะ
ครับ
ครับก็คือว่าอาจจะป้ายยาวันเว้นวันแล้วมันก็จะค่อยหลุดร่วงไปเองก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะใช้
ค่ะ อ๋อ
สารบางอย่างที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นไนโตรเจนเหลวที่มันเย็นมากเลยนะฮะ70
ค่ะ ค่ะ
องศาเนี่ยก็ไปจี้มันหงอนไก่มันก็หลุด
อย่างนี้เวลาที่เราเป็นหุ่นที่บริเวณน้องสาวของเราเนี่ยครับเราควรจะรักษาให้หายสนิทก่อนหรือว่า
อืม
มีเซ็กได้ถ้าใช้ถุงยาง
มันอย่างนี้ก่อนเราติดเชื้อไวรัสก่อนไอ้ตัว HPV ที่หมอบอกหลายๆสายพันธุ์นี่นะพอติดไปแล้วปุ๊บใช่ไหมวันดีคืนดีมันก็โผล่ขึ้นมาเป็นหูด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หน้าที่เราก็คือไงฮะถ้าเราเห็นเราก็รำคาญเนาะ
ครับ
รักษา
เราก็ตัดหูดทิ้งไปนะครับแต่ว่าไอ้ตัวการติด
ค่ะ
เชื้ออยู่ข้างใน
เชื้อที่อยู่แบบเรามองไม่เห็นเนี่ยนะครับบางส่วนคนไข้สามารถกำจัดมาได้เองด้วยภูมิคุ้มกันแต่บาง
ครับ
โอ้
ส่วนเนี่ยมันก็จะอยู่กับเราไปตลอดกำจัดไม่ได้การใส่ถุงยางอันนี้ก็ต้องบอกกันนะครับว่า
ครับ
ค่ะ
ใส่ถุงยางไม่ได้ป้องกันหูด 100% เราก็ยังจำเป็นต้องใส่ถุงยางนะคุณโน้ตนะเพราะว่า
ก็ดีกว่าไม่ป้องกัน
ใช่เพราะมันยังป้องกันโรคอื่นๆอีกมากมายนะมันไม่ได้มีแค่หงอนไก่อย่างเดียว
ค่ะ
ตอนนี้เราก็มีหนึ่งสายจากทางบ้านแล้วนะครับคุณสุภมาศสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะ
พอดีว่าก็คือดิฉันกับสามีนะคะก็อยู่ด้วยกันมาประมาณ12 ปีแล้วอะค่ะสามีก็เพิ่งจะเสียชีวิตตอนวันที่1 เมษาปีที่แล้วอะค่ะก็คือสามีนี่ก็คือเป็นติดเชื้อเอดส์อะนะคะก่อนหน้านี้ตัวดิฉันเองก็คือไม่รู้เลยว่าเขาติดเชื้อเอดส์มาก่อนมารู้พักหลังอะค่ะที่เขาเริ่มร่างกายเริ่มแย่เริ่มไม่ไหวอะไรเงี้ยเขาก็บอกกับเราว่าเป็นนะซึ่งเราก็รับได้นะคะว่าเขาเป็นแต่โดยการที่เราก็แยกห้องนอนกันนะคะพอสามีเขาเสียไปแล้วก็เลยไปตรวจเลือดแต่หมอนะคะก็บอกว่าไม่ได้ติดเชื้อเลย
ครับ
อืม
สงสัยว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่ทำไมเราถึงไม่ติดเชื้ออะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็มีความสัมพันธ์กันปกติโดยที่เราก็ไม่ได้ป้องกันอะไรเลย
อันดับแรกก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับแต่ว่าหมอขอ
ค่ะ
ค่ะ
ถามคำถามเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่า ครั้งล่าสุดที่คุณสุภมาศมีเพศสัมพันธ์กับแฟนเนี่ยนะฮะที่ไม่ได้ใส่ถุงเนี่ยนานเท่าไหร่แล้วครับ
อืมคือช่วงก่อน
ก่อนที่จะตรวจเลือดนะครับเกิน3เดือนไหมครับ
น่าจะ เกินค่ะ
ค่ะ
ครับคืออย่างนี้ฮะคุณสุภมาศอันดับแรกก็คือว่า สมมุติถ้าเกิดสมมติว่าเรามีเพศสัมพันธ์วันนี้นะครับแล้วเราติด
ค่ะ
HIV ขึ้นมาเนี่ยครับวันนี้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ถ้าเราจะไปตรวจแบบเอาชัวร์ๆว่าเราติดหรือไม่ติดเนี่ยนะถ้าเป็นเทสรุ่นเก่าๆเนี่ยเราจะใช้เวลาที่6เดือน
ค่ะ โอ้สัก6 เดือน
ก็คือหมายความว่าถ้า6เดือนที่แล้วนี่เป็นครั้งล่าสุด
ค่ะ
ที่เรามีเพศสัมพันธ์6เดือนให้หลังเนี่ยถ้าเราตรวจแล้วมันเป็นลบเนี่ยเราถือว่าลบจริงๆแต่ว่าสมัยนี้เนี่ยเทสก็เริ่มดีขึ้นนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ทันทีเพราะฉะนั้นว่าถ้าสมมุติเพศสัมพันธ์ครั้งสุดท้ายเนี่ยนะก่อนตรวจเลือดเนี่ยเป็น3เดือน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาตรวจที่3เดือนปุ๊บเนี่ยเทสมันออกมาเป็นลบเนี่ยอันนี้เราก็ต้องถือว่าเป็นลบจริงๆ
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นของคุณสุภมาศเนี่ยหมอก็ต้องยืนยันเลยนะครับว่าอันนี้ตรวจด้วยสิทธิ์ของประกันสังคมอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นลบจริงๆนะครับก็คือ
ยู่
ค่ะ
คุณสุภมาศไม่ติดเชื้อ
โล่งอก คนติดเชื้อเอดส์มีเพศสัมพันธ์กับเรา10 กว่าปีไม่ป้องกันแล้วเราไม่ติดโรคเอดส์เนี่ยเป็นไปได้ยังไง
ครับอันนี้หมอก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นไปได้จริงๆนะครับเพราะว่า
ครับ
เวลาที่เรามีเอสเดียวไม่เหมือนหนองในไม่เหมือนหนองในเทียไม่เหมือนเริมนะเอสติดยากกว่านะครับก็คือว่าหมอให้ตัวเลขเนาะอันนี้ก็พูดกันตรงๆก็คือว่าถ้าต่อหนึ่งการมีเพศสัมพันธ์ครั้งหนึ่งนะสองคนคนหนึ่งเป็นเอสอีกคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไม่เป็นนะครับโอกาสที่จะติด
ค่ะ
มาเนี่ยประมาณ3ในพันก็คือ 0.3%
โอ้ ค่ะ
นะฮะที่จะติดเชื้อมาเพราะฉะนั้นยังไม่ถึง 1% อันนี้คือตัวเลขเฉลี่ย
ครับ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยหมอเคยเจอคนที่1ครั้ง
ก็ติด
ก็ติดเลย
ค่ะ
นะครับหรือเคยเจอคนที่อยู่มาเป็น10ปีอย่างของคุณสุภมาศเนี่ยนะครับก็คือว่ามีเพศสัมพันธ์ตามปกตินะฮะเดือนหนึ่งประมาณ
ค่ะ
10-15 ครั้งอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ ไม่ติดก็มีเหมือนกันเพราะว่าเวลาเราติดเชื้อ
ค่ะ
HIV เนี่ยมันมีหลายปัจจัย
ครับ
ที่ส่งผลต่อการติดหรือไม่ติด
ค่ะ
ก็
เรามีโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ร่วมด้วยหรือเปล่าถ้ามีก็ทำให้ติดง่ายขึ้น
ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่ไหม ความแข็งแรงภูมิต้านทานของเจ้าตัวเองก็เป็นส่วนหนึ่งนะ
ค่ะ
ครับ
ครับใช่ครับ
ทีนี้แล้วถ้าสำหรับคู่ชีวิตล่ะคะเกิดมีคนใดคนหนึ่งไม่ว่าสามีหรือภรรยามีเชื้อ HIV อยู่ในร่างกายจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันยังไงคะ
จริงๆแล้วคนไข้ที่ติดเชื้อกับคนที่ไม่ติดเชื้อเนี่ยอยู่ร่วมกันได้
ค่ะ
นะครับทานข้าวร่วมกันได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้
ได้เลยแม้กระทั่งว่าใช้ช้อนร่วมกันยังได้ถูกไหม
ก็ได้ค่ะ
กอดได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
กอดก็ได้เพราะมันไม่ติดใช่ไหมครับยุงกัดล่ะ ได้ไหมครับ
ได้
น้อยเลือดน้อยมากจนไม่ติดหรือเปล่าคะ
ไม่ติดไม่ติดจูบเนี่ยไม่ติดเหมือนกันใช่ไหมครับ
โอเคได้
จูบไม่ติดใช่ไหมคะ
ความเสี่ยงมันน้อยมากยกเว้นว่ามันมีเลือดออกแบบว่า
ค่ะ มีแผลอยู่ในปาก
ชัดเจนใช่แต่ถ้าเราเลือดออกแบบคลักๆเราก็คงไม่จูบกันเนาะ
ไม่จูบกัน
ค่ะ
oral sex สมมุติว่าฝ่ายที่ถูกทำ oral sex ก็คืออีกคนใช้ปากกับอีกคนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
คนที่ไม่ได้ใช้ปากคนที่เป็นฝ่ายเป็นอวัยวะเพศเนี่ยนะอันนี้ก็โอกาสเนี่ยแทบเป็นศูนย์เลย
ค่ะ โอ
ครับ
นะครับแต่ส่วนคนที่ใช้ปากถ้าในปากมีแผลขึ้นมานะครับก็อาจจะติดได้
้ค่ะ ค่ะ ก็มีโอกาส
ใช่แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามอย่าไปกลืนอย่า
ค่ะ ค่ะ
อย่าไปทำให้ใคร
ไปอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองมาถึงเรื่องสำคัญ
ค่ะ
สามีภรรยาหมอมีคนแค่แบบนี้หลายคู่นะ
ค่ะ
ครับ
ครับที่อีกคนนึงเป็นอีกคนนึงไม่เป็นอยู่ร่วมกันได้มีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกติ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจะต้องใส่ถุงยางอนามัย 100%
ค่ะ
นะทุกครั้งใส่ให้เป็นนะครับก็จะป้องกันได้
ค่ะ
ก็วันนี้เคลียร์ประเด็นทุกประเด็นแบบละเอียดยิบเลยนะครับก็ต้องขอบคุณคุณหมอคนเก่งของเรานะครับให้ความสบายใจกับคุณผู้ชมทางบ้านผมเชื่อว่าตอนนี้หลายคนมาก
ค่ะ ค่ะ
โอ้โล่งอกลบจริงนะครับคุณหมอวัชระ
<laughs>
พุ่มประดิษฐ์ของเราได้เลยขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะและสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่เป็นเจ้าของคำถามของเราในวันนี้ค่ะจะได้รับหนังสือลับเฉพาะผู้หญิงถึงผู้หญิงนะคะจากสำนักพิมพ์นามีบุ๊คไปอ่านถึงที่บ้านเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับตอนนี้ต้องการหาที่พักเก๋ๆใจกลางเมืองราคาเป็นมิตรครับไม่ต้องไปไหนไกลฮะที่นี่เลยครับ
ค่ะ
Imperial Queen's Park สุขุมวิท 22
Cheiro e beijos são meu verão. Hoje estou triste a procurar o passado para sempre se foi. As juras de Morte não sofrer jamais.
คืนนี้ส่งคุณผู้ชมเข้านอนกันแล้วก็พบกันใหม่นะคะพฤหัสบดีหน้าเที่ยงคืน 20 ทางช่อง 3 ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อน Good night สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะยังไงก็อยากจะให้เชื่อฟังพ่อกับแม่ละกันนะคะเพราะว่าคุณพ่อกับคุณแม่เขาสอนเราทุกอย่างเนี่ยเขาสอนเพราะความรัก และเขาก็ไม่มีทางที่จะแบบคิดไม่ดีกับเรา เพราะฉะนั้นรับฟังผู้ใหญ่เอาไว้อะดีสุดค่ะ เพราะว่าคิมเองก็เป็นคนที่แบบเชื่อผู้ใหญ่อะไรที่ผู้ใหญ่พูดอะจะเชื่อหมด เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เขาอาบน้ำร้อนมาก่อนเราอะค่ะ แล้วเขาก็ผิดพลาดอะไรมาเยอะเหมือนกัน ค่ะ